ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล test test สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน อันเป็นสีสิริเดชมงคล ประจำในวันพุธที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แรมสองค่ำเดือนแปดปีเถาะเนี่ย วันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้ นะ แต่ว่าวันพุธก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์พอดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ สามารถทำการมงคลได้นะครับ คือให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะครับ คือฤกษ์สะดวกก็คือสะดวกกันแหละ <laughs> แต่มันก็แบบ แต่มันก็แบบ อะไรนะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย เออ เหมือนคุณไปเลือกซื้อของเนี่ย แถวคลองถมอ่ะ เออ หรือแถวไหนเนี่ย ที่เขาจะมี อ๋อ ให้ ให้เลือกเลย ทุกอย่างยี่สิบ อะไรเงี้ย แต่เลือกเลยทุกอย่างยี่สิบ ทุกอย่างร้อย คุณก็ อันมันใช้ได้เนี่ยผมไม่รู้ เออ เนี่ย ทุกอย่างให้ ให้ ให้แล้วแต่คุณจะเลือกไง เออ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โทษทีนะพอเราเป็นหวัดนะจาม จามจามระหว่างบันทึกสดเออฝุ่นลมมันฝุ่นมันเข้ามาแหมจามฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยไม่ใครเอ่ยถึงฉันแหม แสดงว่าต้องมีคนเอ่ยถึงฉันแน่เลยไม่ใช่เอ่ยธรรมดานะเอ่ยแบบนินทานะ <laughs> เออการนินทาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะนินทาเนี่ยขนาดพระพุทธเจ้ายังถูกนินทาติฉินเลย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าคุณไม่รับสักอย่างเนี่ยเออถ้าคุณไม่รับสักอย่างเนี่ยไอ้คำพูดที่มันพูดพูดนู่นนี่นั่นเนี่ย มันก็จะสะท้อนกลับไปหาไอ้คนพูดอ่ะ เออเต็มปากเลย <laughs> ก็ถึงมีคำพูดว่าโอ๊ยปากหมาหมาอะไรเงี้ยนะเออเพราะฉะนั้นมันก็จะย้อนกลับไปหาคนนั้นน่ะ แล้วที่จริงเนี่ย อาจารย์เป็นคนที่ด่าคนไม่เป็นนะ เออด่าคนไม่เป็นแต่เห็นคนว่าเอ๊ะบางทีคุณบางทีลูกค้ามาดูดวงก็พูดนู่นพูดนี่บางทีก็ก็อะไรแนะนำเนี่ยนะ เราก็ฟัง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 อ๋อ เขาด่าอย่างนี้เหรอ <laughs> แหม เออนะเพราะฉะนั้นก็ทำใจสบายสบายนะครับเป็นวันพระเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเข้าพรรษา นะก็ให้คุณเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลดีด้วยเพราะเข้าพรรษาใช่ไหมเออคุณจะได้เห็นทุกวันพระ นะพระ พระการ์ตูนของอาจารย์เนี่ยวัดสุขีเนี่ยเออดินแดนแห่งความสุขสงบร่มเย็นและนิพพานเนี่ยเออเพราะฉะนั้น <coughs> คุณก็จะเห็นพระนั่งสมาธิอย่างเดียวนะอยู่อยู่ที่วัด นะคุณก็ต้องไปที่วัดแทนใช่ไหม <laughs> จะถวายสังฆทานไปตักบาตรที่วัดแทนเออนู่นนี่นั่น อันนี้ โอเคเดี๋ยว ต่อมานะครับพูดถึงความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรมสองค่ำเนี่ยความฝันในแรมสองค่ำ ก็ เชื่อบ่ได้กาไม่ต้องเชื่อนะครับแต่แต่ถ้าคุณฝันไปตัวเลขแล้วก็ เรื่องราวต่างๆเนี่ยก็ให้จำความฝัน ของคุณให้ดีนะ เออคือบางคนฝันก็ไม่เหมือนกันรวมถึงในเรื่องของลางสังหรณ์ด้วย คือลางสังหรณ์เนี่ยเขาบอกว่าขวาแล้วขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหม เออก็ไม่รู้ขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดีขวาร้ายมันแล้วแต่ นะแต่ที่จะแม่นที่สุดเลยเนี่ยนะครับของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ บางคนคอมเมนต์ตรงนี้ดีบางคนคอมเมนต์ตรงนี้ไม่ดี คุณต้องสังเกตเอา เออคือบางคนเนี่ยนะเขาคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ที่คิ้วเนี่ย กระตุกเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บคุณรู้ไหมเขากระตุกเนี่ย เวลานานขนาดไหน เป็นเดือน เขาก็ตกเป็นเดือนเลยนะ หลังจากนั้นเขาได้อะไรรู้ป่ะ ได้เงินกู้ธนาคารเป็นล้านเออมันมีอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะเออจากสถิติที่เขาบอกมานะเพราะฉะนั้นคือคุณให้คุณสังเกตเอาเพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะ โอเคเดี๋ยวมาจะมาถึงเสียงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครที่เสียงกระดิ่งนี่ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ นะ ได้เซียมซีใบที่ เท่าไหร่นะ หกสิบสี่ นะครับเออใบที่หกสิบสี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็พยายามอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาจะทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยได้นะครับโชคชะตาของคุณของคุณเนี่ยก็เริ่มก่อตัวดีขึ้น นะครับช่วงที่มีความยากลำบากต่างๆเนี่ย นะขอให้คุณอดทนนะคิดทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องด้วยความรอบคอบ แล้วก็ใช้ความมานะความอดทนเป็นอย่างสูง ชีวิตจะดำเนินไปได้ด้วยดี นะครับแล้วก็จะได้รับความสำเร็จในที่สุด นะครับแต่ก็เปรียบเสมือนอิทธิพลดาวพุธ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ราศีสิงห์ นะ ได้ตำแหน่งทั้งเป็นมหาจักร หมายถึงต้องเหนื่อยก่อน เป็นราชาโชคประสบความสำเร็จได้โดยง่าย และเป็นอุจจาวิราช ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองก็ดีด้วยบุญกุศล นะครับแต่ถ้าคุณแหมจะได้แบบอะไรแบบ ง่ายๆมาแบบอะไรนะราชรถมาเกยเนี่ย คือ <laughs> ไม่มีไม่มีหรอกนะเออคุณต้องขยันนะอดทน นะครับทนคุณถ้าใครเคยฝึกวิชาทหารเนี่ย ทนเพื่ออยู่หวังต่อสู้เพื่อการฝึก เวลาก่อนกินข้าวเขาเขาจะให้ตั้งฉากมือตั้งฉากแล้วตบแปะตบแปะตบแปะมือตั้งฉาก <laughs> สนุกดีเหมือนกันเออเพื่อชีวิต ของวัยรุ่นก็ต้องผ่านมาทุกคนใช่ไหม เออเคยมันโดดแม่น้ำสะโตงมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่โดดตกน้ำ <laughs> เออไม่อยากจะไม่อยากจะคุยอายเหลือเกิน อายมากเลย อันนี้ ต่อมาสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้นะครับจะยังไม่ค่อยสมหวังขอให้คุณอดทนรอคอยอีกนิดนึง ในเรื่องของความรักเนี่ยขอให้คุณต้องใช้เวลาด้วยเช่นกันคุณจะพบกับความสุข นะครับมาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้ นะครับจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้สักเท่าไหร่นะมาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยนะครับคุณจะยังมีอุปสรรคอยู่เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจกับการงานให้มาก มาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบของคุณวันนี้ก็ค่อนข้างต่ำ นะครับไม่ค่อยดีพูดถึงธุรกิจการค้าการขายไม่ใช่พูดถึงดวงสุขภาพ นะโรคภัยไข้เจ็บของคุณในช่วงเวลานี้อาจจะเรื้อรังต้องระวังสุขภาพ นะครับ แต่ก็ยังพอมีโอกาสรักษาให้หายได้เป็นปกติ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคหู หัวใจ ไต และโรคประสาท เออ โรคประสาทเนี่ย แหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังนะ คืออาจารย์เนี่ย เป็นคนที่สรรหา เขาเรียกว่าอะไร สรรหาหาข้อมูลสารพัด ในการที่จะกินนู่นกินนี่ ไม่ว่าจะเป็นยาและอาหารเสริมเนี่ย ให้กับตัวเอง เพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยอายุมาก เออหรือแก่พูดง่ายแก่นะ เออไม่ต้องอะไรแล้ว พูดถ้าพูดแก่กับ สาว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 ๆมักจะเห็นใจ <laughs> พูดแก่ <laughs> เราเรียกว่าได้คะแนนสงสารได้ไหม <laughs> โอ้ใส่ไปสรรหาอาหารเสริมนู่นนี่นะมากิน แต่มันก็แต่มันก็ยากมากนะ คุณไปหาในออนไลน์เนี่ยนะซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยใน Lazada เนี่ย อาจารย์ก็ไปไปหาอาหารเสริมเกี่ยวข้องกับไอ้ที่มันจะบำรุงสมองอ่ะ เออก็ไปเห็นอยู่ตัวตัวนึงเป็นของต่างประเทศ ก็พยายามค้นหาในไทยมันก็ไม่รู้ว่ามัน ขายที่ไหนหรือนี่มันอาจจะนำเข้ามาก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้นะ เออก็เลยลองก่อนลองมาสัก กระปุกหนึ่ง เออสักหกสิบเม็ดกินสัก หนึ่งเดือนลองสุดดูซิว่าจะดีไม่ดี คือก็ไม่รู้หรอกว่ามันมันยากอะว่าของมันของแท้หรือของปลอม มันจะเป็นอันตรายหรือเปล่าอันนี้แหละสำคัญไงเราก็พยายามหาแล้วนะ ดูข้อมูล มันก็มีอยู่แค่เนี้ย เออแล้วก็ไปดูคอมเมนต์ข้างล่าง ไม่คอมเมนต์ข้างล่างบางทีมันก็เชื่อถือไม่ได้นะ <laughs> เอ๊ะเด็กกินมันมันมันยากอะ่ะ มันก็อันตรายนะเสี่ยงก็ลองดูแล้วกัน ถ้ากินแล้ว มันดีขึ้นก็โอเค แต่ถ้ากินแล้วมันแย่ลงก็ต้องหยุดอ่ะ เออมันอยู่สองอย่าง ทดลองกับตัวเองลองดู เออนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อสินค้าออนไลน์พวกเนี้ย ให้คุณดูให้ดีนะ เออ มันยากเหมือนกันต้องดูแล้วดูอีก นะ สวัสดีนะครับ อาจารย์ขายที่ดินนะ หกสิบเจ็ด ไร่ สองงาน เก้าสิบสาม ตารางวานะครับ แล้วก็ที่ดิน เก้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบสาม ตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับ ว่าดวงชะตาของคุณประจำในวันพุธนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อน สีที่ควรเว้นในวันนี้นะครับ ให้ควรเว้นสีชมพูนะ สีชมพูไม่ดีเพราะว่าเป็นกาลกินีสัญจรประจำวัน นะครับ สีที่ดีก็จะมีสีเขียว สีฟ้า สีดำ แล้วก็สีส้ม นะครับ สีที่ดีที่สุดในวันนี้เลยนะครับ ก็คือสีดำนะครับ สีทองเสริมด้วยสีโกโก้ได้นะครับ เออแล้วก็ทิศที่ดีประจำวันก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วก็ทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับมาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันพุธนะจะดีหรือไม่ดีถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่อะไรก็แล้วแต่จะเปลี่ยนในวันนี้จะดีหรือไม่นะครับงั้นตามดวงชะตาในวันพุธเนี้ยถือว่ามีสุขมากนะครับต่อมาพูดถึงการสระผมในวันนี้จะดีไหมนะครับสระผมในวันพุธจะเป็นความไม่ดีนะครับตัดผมใหม่ในวันพุธนะครับจะเกิดทะเลาะวิวาทไม่ดีนะตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดีนะครับในดวงชะตาต่อมานะครับมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะประจำในวันนี้ซึ่งเป็นกาลีสัญจรนะครับว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังนะครับผู้ชายหรือผู้หญิงนะซึ่งเป็นคนผิวสองสีรูปร่างท้วมเล็กน้อยนะครับพูดจาไม่ค่อยมีหางเสียงหรือพูดไม่เพราะนะมักจะสร้างปัญหาทำความเดือดร้อนสร้างความเสียหายกับเจ้าชะตาหรือเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจจริงจังของเจ้าชะตาซึ่งมีมากจนเกินไปในบางครั้งก็อาจจะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นนะครับหรือเพราะการใช้คำพูดที่ไม่ค่อยรู้จักกาลเทศะของเจ้าชะตาจะทำความเดือดร้อนความเสียหายมาถึงตัวของเจ้าชะตาให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอังคารในวันนี้ดาวอังคารเสียเป็นกาลกิณีสัญจรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์นะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับซึ่งเป็นสีประจำวันนะถือว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภหรือได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆทั้งในด้านของความเชื่อนะครับความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือทุกเรื่องจะนำผลประโยชน์และการตอบรับที่ดีมาให้กับเจ้าชะตาต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยมักจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆซึ่งมีเข้ามารวดเร็วจนในบางครั้งเนี่ยแทบตั้งตัวไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังปัญหาต่างๆต้องมีสติเข้าไว้นะครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันนี้หรือดวงชะตาคุณเนี่ยมีเรื่องที่ต้องให้คิดมากอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักหรือเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับต่อมาเลยครับดวงชะตาคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันนี้นะครับถือว่าผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงนะหรือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นคนที่เรียบร้อยให้การช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆด้านลักษณะผู้ที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนที่รูปร่างผอมบางใบหน้ารูปไข่ผิวขาวหรือขาวเหลืองหรือผิวสองสีก็ได้นะครับต่อมานะครับดวงชะตาคนที่เกิดในวันพุธนะถือว่าเจ้าชะตาในวันนี้จะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุยกับสังคมหรือคนรอบข้างมากขึ้นนะครับจะมีการทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาหรือเอกสารต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำในวันนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังปัญหาโรคพยาธิต่างๆนะถือว่าโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคเก่าๆที่เคยเป็นอยู่แล้วหายไปแล้วก็มีโอกาสกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาโรคกระดูกภูมิแพ้แล้วก็ปวดตามข้อต่างๆด้วยนะครับต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้ นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะสังคมคนรอบข้างจะให้ความศรัทธาเชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตา ส่งผลให้มีชื่อเสียง มีตำแหน่งหน้าที่การงานมียศศักดิ์ที่ดีขึ้น มีคนให้ความเคารพยำเกรงเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันนี้นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีรายได้เข้ามามากขึ้น แม้การเงินบางส่วนเนี้ยนะครับจะยังไม่ตกถึงมือของเจ้าชะตาก็ตาม อย่างเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของการสั่งจ่ายเช็คล่วงหน้า หรือจะเป็นเครดิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งยังไม่สามารถขึ้นเงินได้ก็ตามนะครับ แต่เจ้าชะตาก็จะได้รับเงินนั้นแน่นอนนะครับ แม้จะช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ หรือเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัว มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่ง ให้ร่างกายตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้น ก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงเคล็ดลับแห่งความร่ำรวย ซึ่งจะมีโชคใหญ่ในชันษาประจำวัน นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมในวันนี้สีที่นำโชคลาภให้กับคุณก็คือ สีดำสีทองสำริดสีโกโก้นะครับ และตัวเลขที่จะนำโชคลาภให้คุณก็คือเลขแปดเพราะเป็นสีประจำวันนะครับ และเลขรองลงมาก็คือเลขหกนะครับ ซึ่งเป็นมูลละประจำวันนะครับ หมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับ มาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวประจำในวันนี้กันต่อกันเลยนะครับ เออเพราะฉะนั้นในวันนี้ที่สองก็อิทธิพลดาวพระราหูก็ยังเสียอยู่นะ ก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ ในดวงชะตาก็ต้องระมัดระวัง ต่อมาพระจันทร์ก็จะเพ็ญ พระจันทร์จะเพ็ญช่วงเวลาตีหนึ่งห้านาที นะ จันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ แต่เป็นจันทร์อดิศรก็ถือว่ามีเสน่ห์โดยตำแหน่งมันดี นะ ก็ขอให้โชคดีและการประสบความสำเร็จมีโชคลาภนะครับ ต่อมาพระจันทร์ก็ จะเสียนะ คือพระจันทร์จะเสียเนี่ยช่วงตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายบ่ายสองโมง นะครับ แล้วเสียยาวไปจนถึงประมาณสามทุ่มไปแล้ว สามทุ่มกว่าไปแล้วเนี่ยนะ ก็ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรจากอิทธิพลดาวพระจันทร์ นะครับ <coughs> โอเคนะ เดี๋ยวต่อมาจะมาเริ่มต้นที่ราศีจักรกันเลย นะ เออ เพราะฉะนั้นก็ นะ น่าเสียดายนะ เออ แต่ก่อนในข้อมูลดีๆเนี่ย ที่เก็บไว้เนี่ยมันเยอะแยะ นะ หลายปีก่อนเนี่ยทำในโน้ตบุ๊กไง ในโน้ตบุ๊กมาแล้วมันคอม เอ่อ โน้ตบุ๊กมันพัง <laughs> ไอ้ข้อมูลทั้งจะอยู่ตั้งเยอะเนี่ย เออ ตั้งหลายร้อยกิกเนี่ย นะ มันจะมีทั้งภาพ ทั้งเสียง ทั้งคำพยากรณ์ ทั้ง ดวงดาวต่างๆที่เก็บไว้เนี่ย เออ แล้วก็จะมีโปรแกรมที่สำคัญครับ คำนวณผูกรวมต่างหากที่อยู่ข้างในเนี่ย มัน มันก็ หาย ไม่หายหรอก มัน มันกู้ไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ ฮาร์ดดิสก์ยังอยู่เลย นานแล้วหลายปีแล้วเดี๋ยว ว่างๆอะนะ เดี๋ยวถ้า ถ้าไปร้านคอมถ้าใครเขาสามารถกู้ได้ก็จะพยายามนะ แต่ถ้ากู้ไม่ได้ก็ ก็ไม่ได้อะ สุดๆแล้ว แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหคำพยากรณ์ดีๆเยอะแยะเดี๋ยวนี้ก็เหลือน้อยลงอ่ะ เหลือน้อยลงเพราะไอ้บางทีไอ้ตัวต้นฉบับมันอยู่ข้างในอ่ะเซฟเก็บไว้อ่ะ เออแล้วจะเปิดเปิดมานู่นนี่นั่นแล้ว ผูกดวงคำนวณเข้าไปใช่ไหม มันก็ไม่มีแล้วทีนี้ เออเพราะฉะนั้นก็เอาคำนวณสดๆ <laughs> เท่าที่นั่นเท่าที่มีนะ เออเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษถือว่าดวงชะตาของคุณวันนี้ ต้องบอกว่ามีเงินครับ วันนี้ชาวราศีเมษเนี่ยคุณจะมีโชคลาภประสบความสำเร็จมีโอกาสได้รับเงินก้อน นะคุณเอาเรื่องดีๆไปเลย นะถ้าคนมีเงินสักอย่างเรื่องอื่นจิ๊บจอย ใช่ไหมเออไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับดวงชะตาของคุณ แต่ในวันนี้ดาวประจำตัวคุณเสียก็ต้องระวังในเรื่องของการ มีปัญหากับบริวารนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรอยู่นะ ให้ระวังในเรื่องของการค้ำประกัน ต่างๆนะครับหรือคุณกำลังรอคอยหรือคาดหวังสิ่งใดอยู่ อ่ะก็ขอให้อดทน การงานบางคนก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่นะ นะครับส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ดาวคู่วันนี้ก็ไม่ค่อยดีระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง นะแต่การเงินก็จะมีเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณวันนี้คุณจะใช้ความคิดสติปัญญานะครับ ในเรื่องของการลงทุนกิจการการงานการต่อยอดทางธุรกิจต่างๆนะมันก็จะเป็นไปได้ในดวงชะตาของคุณเนี่ยเพราะพฤหัสบดีอยู่ภพราพะเนี่ย ถือว่าดี และเป็นสิงหเกณฑ์เนี่ยคุ้มโทษคุ้มภัยดีในดวงชะตา นะครับมีผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดวงชะตาคุณอยู่ ส่วนด้านการเงินการทองของคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่ดีด้านการเงิน นะครับแต่ก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะ ต่อมา ชาวลัคนาราศี กรกฎนะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยอิทธิพลดาวการงานคุณเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยไม่ค่อยดีระวังมีอุปสรรคมีเรื่องเสียเงินเสียทอง นะครับเอออุบัติเหตุต้องระวังอย่างไม่คาดฝัน ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาใครที่คุณไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้มีไหม แล้วคุณไปแก้แล้วหรือยังแก้บน เออต้องระมัดระวังนะเพราะบางทีหลายคนมาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยเอ๊ะ ดวงบางคนมันมีพันธสัญญามีหนี้กรรม มีมีการคำมั่นสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยการบนบานศาลกล่าว ก็ต้องระมัดระวังแต่บางคนจำไม่ได้จริงๆนะ เออถ้าคุณจำไม่ได้อาจารย์เคยทำคลิปวิธีการแก้ไปแล้ว อยู่ในคลิปให้คุณไปดูเอา นะเออมีวิธีการแก้ไขต่างๆนะครับแต่ทางที่ดีอย่าบน ให้ขอดีที่สุดนะอาจารย์เคยบอกคุณมานานแล้วนะ เออให้ขอดีที่สุด ส่วนด้านการเงินการทองวันนี้ต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์วันนี้ดวงชะตาของคุณก็ถือว่าเริ่มโอกาสดีๆใหม่ๆนะครับการปล่อยวางนะครับต่างๆนะคุณก็จะดีขึ้นด้านการเงินการทอง ในวันนี้อิทธิพลดาวพุธเนี่ยก็จะมีเข้ามานะให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสำคัญ นะครับการงานก็จะมีเข้ามาแต่ให้ระวังในเรื่องอุบัติเหตุนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้จะมีเสน่ห์นะครับต่อเพศตรงข้ามมีโชคลาภคุณจะมีสิ่งที่ดีเข้ามานะการงานยังได้อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับรวมถึงในเรื่องของการเงินแต่เป็นเกณฑ์การลงทุนนะครับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมา ชาวราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยวันนี้ของคุณเนี่ยอาจจะมีความทุกข์อกทุกข์ใจ สุขภาพไม่ค่อยดีก็ต้องดูแลนะครับเออหรือมีเรื่องอึดอัดใจอะไรก็แล้วแต่ ส่วนด้านการงานของคุณวันนี้ก็ดีเรื่องงานการเงินจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับแต่ก็จะมีโชคลาภเข้ามานะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกชาวราศีพิจิกดวงชะตาคุณเนี่ยจะต้องแข่งขันอดทนต่อสู้ นะครับเอ่อต้องศึกษาเรียนรู้ทุกอย่าง นะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ย คุณมักจะหงุดหงิดในเรื่องของคู่สัญญารวมถึงความรัก แต่ข้อดีที่มฤตยูเล็งคุณหมายถึงเป็นคนที่ปรับตัวได้เก่ง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องปรับตัวด้วย นะครับในทุกสถานการณ์ นะถึงดีด้านการเงินมีเกณฑ์การลงทุนอยู่แล้วแต่คุณก็จะรับกลับเข้ามานะครับและดวงชะตาคุณเนี่ยต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ในเรื่องของงานด้วย ต่อมา <coughs> ชาวราศี ธนูชาวราศีธนูดวงชะตาคุณเนี่ยอาจจะ อารมณ์เบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดังใจรอคอยสิ่งใดการติดต่อสื่อสาร นะครับนู่นนี่นั่นรอการเปลี่ยนแปลงชีวิต ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะรอการรองานติดต่อมารอเงินเนี้ยบางคนก็จะรอครอบครัวใหม่อย่างเงี้ย เออบางคนคาดหวังก็อยากจะได้คู่ใหม่อย่างเงี้ย นะเยอะแยะ นะครับส่วนด้านการเงินการทองวันนี้ก็จะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนการงานก็ประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรดวงชะตาของคุณเนี่ยพยายามอย่าไป รับรู้ข่าวสารเยอะแยะมากมายเข้ามาให้มันปวดสมอง นะครับเอาเวลาคุณไปทำในเรื่องของการงานดีที่สุด ให้ปล่อยวางให้บ้าง นะปิดตาข้างหนึ่งนะครับเพราะดาวชาวราศีมังกรเนี่ยพฤหัสบดีอยู่ภพพันธุเนี่ย ถือว่าเอาอยู่นะ ถ้าดวงชะตาพื้นดวงคุณดีไม่มีปัญหาหรอกยังไงก็มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะในดวงชะตาของคุณ นะครับก็ขอให้โชคดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยให้ระวังเรื่องสูญเสีย นะครับเสียโอกาสเสียเงินเสียทองไม่ค่อยได้ดังใจ นะในเรื่องของการงานก็ต้องระวังอย่าใช้อารมณ์นะครับบางกว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น ส่วนด้านการเงินการทองก็มีโอกาสได้เงินหรือมีเกณฑ์การเป็นหนี้นะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนชาวราศีมีนถือว่าจังหวะชะตาชีวิตของคุณวันนี้คุณจะมีความสับสน นะครับมีความลังเลไม่รู้จะเอาอย่างไรดีนะครับกับชีวิตของคุณหรือในเรื่องของงานนะ ถือว่าดวงคุณเนี่ยพฤหัสบดีอยู่ภพการเงินคุณก็จะได้เงินจากงาน มีโอกาสที่ดีนะครับด้านการเงินของคุณก็ยังมีเกณฑ์การรายรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ เออความรักก็ยังไม่ค่อยดีระวังปัญหาด้านบริวารแล้วก็ดูในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะ โอเคครบสิบสองราศีจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุดใบที่หนึ่งนะครับ ชึบใบที่สอง ชึบใบที่สามโอเคเวลาสิบวิเริ่มเจ้าหัวสายสี่หัวชุดปล่อยก็จับใบที่หนึ่งวันที่คุณได้ขวา ราชินีถือถ้วยนะครับถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยอาชีพส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวต่างๆการเป็นนายหน้าแพทย์หมอทันตแพทย์งานด้านศิลปะดีการเงินก็มีพอใช้เข้ามาเรื่อยๆนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยมีโอกาสได้เข้าสังคมและจะได้พบคู่ครองนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองนี่คุณได้ว่า The Death ดวงชะตาคุณในชีวิตมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง นะครับระวังการงานจะมีปัญหาอุปสรรคมีปัญหากับหุ้นส่วนการเงินก็มีปัญหารายได้ลดลงนะครับในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยมีความหลงไหล นะให้ระวังเรื่องของคู่เวรคู่กรรมด้วยนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่ สามคุณได้ปั๊บ The Lover เพราะฉะนั้นในดวงชะตาคุณมีโอกาสที่ดีด้านความรัก การงานได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี การเงินก็มีรายจ่ายอยู่นะครับมีเรื่องเสียเงิน นะความรักก็อย่างที่บอกมีโอกาสมีก็ระวังรักซ้อนด้วยนะครับ โอเคครบสิบสองราศีแล้วถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียด นะก็ติดต่อมาอาจารย์ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ